การทดสอบความต้านการสึกกร่อนของมวลรวมโดยใช้เครื่องลอสแองเจลิส วัสดุอุปกรณ์ เครื่องทดสอบลอสแองเจลิส ลูกเหล็ก ตะแกรงร่อนมาตรฐาน เครื่องชั่ง ขั้นตอนการทดลอง เตรียมหินตามเกรดที่เลือก โดยในการทดสอบนี้จะใช้เป็นเกรด B ซึ่งจะนำหินร่อนผ่านตะแกรง และเอาที่ค้างเบอร์1/2 นิ้วและ3/8 นิ้วอย่างละ 2,500 บวกลบ 10 กรัม รวมให้ได้เป็น 5,000 บวกลบ 10 กรัม จัดเตรียมไว้ 3 ชุดการทดลอง นำหินที่จัดเตรียมมาล้างเศษฝุ่นและนำไปเข้าตู้อบควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ 110 บวกลบ 5 องศา จนน้ำหนักคงที่ เตรียมลูกเหล็กตามเกรด B ที่ได้เลือกในการทดสอบ ซึ่งจะมีลูกเหล็กอยู่ที่ 11 ลูก น้ำหนักรวมอยู่ที่ 4,584 บวกลบ 25 กรัม เตรียมเครื่องในการทดสอบให้แล้วเสร็จจากนั้นนำหินเทลงไปในเครื่องลอสแองเจลิสพร้อมด้วยลูกเหล็กที่เตรียมไว้ลงไปด้วย เมื่อใส่ทุกอย่างที่ได้บอกไว้แล้วเสร็จ ให้ตั้งเครื่องลอสแอนเจลิสหมุนที่อัตรา 30 ถึง 33 รอบต่อนาที และรอบการหมุนของเครื่องจะอยู่ที่ 500 รอบ เมื่อครบเวลาที่ตั้งไว้ให้เปิดฝาเครื่องออก และเทหินที่ทำการทดสอบเสร็จแล้วนำออกมาชั่งหาน้ำหนัก แล้วนำไปคำนวณหาเปอร์เซ็นต์การสูญเสียของหิน จากนั้นนำหินที่ทำการทดสอบเสร็จแล้วนำไปล้างเพื่อเอาฝุ่นออก และนำไปอบจนน้ำหนักของหินคงที่ ต่อจากนั้นก็นำไปชั่งหาน้ำหนักหลังการทดสอบและล้างอบเสร็จ แล้วนำไปคำนวณหาเปอร์เซ็นต์การสูญเสียของหินอีกรอบ สรุปผลการทดลอง จากการทดสอบหาค่าความสึกกร่อนของหิน โดยใช้เครื่องลอสแองเจลิสพบว่าหินที่นำมาทดสอบหาค่าความต้านการสึกกร่อน มีเปอร์เซ็นต์การสูญเสียหลังการทดลองอยู่ที่ 29 27% ตามลำดับ แล้วได้นำหินที่ได้หลังจากการทดสอบไปล้างแล้วอบจนน้ำหนักของหินคงที่ และได้ค่าเปอร์เซ็นต์การสูญเสียหลังล้างอบอยู่ที่ 29.5 29.7 และ 28.8% ตามลำดับ ซึ่งผ่านมาตรฐานของมยผ 1202-50 ที่กำหนดค่าความสึกกร่อนไม่มากกว่าร้อยละ 50 และผ่านมาตรฐานของมทช 240-2551 ที่กำหนดให้ค่าความสึกกร่อนไม่มากกว่าร้อยละ 40 ดังนั้นหินที่นำมาทดสอบสามารถนำไปใช้กับงานทางวิศวกรรมได้